Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีชาวโลกแล้วก็ชาวดาวอังคารด้วยนะผมแล้วก็ผู้ติดตามของผมอีก 450,000 นะผมก็นาย Pop Xman นะก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game <laughs> ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจนะผมเป็นงานการเปิดตัวใหม่ของผม <laughs> ชาวดาวอังคารที่ดูอยู่ 450,000 คนอย่าลืม กด sub ด้วยนะ <laughs> เขากด sub แล้วโอเคนั่นออกมาแล้วนะผมทีเร็กโดนะก็ถือว่าเป็นโจ๊กคำแคมยามเช้าแล้วกันนะผม <laughs> กว่าละลายความง่วงหาวเห่านอนกันไปนะผมโอเคผมก็ยังง่วงจะจัดเลยวันนี้ก็ตื่นเร็วหน่อยนะผม <laughs> เรียกว่าตื่นเร็วหน่อยโอเคอย่ามาเก๊ตอนนี้ตอนนี้ผมก็เหลือ Clash of Titan นะที่จะต้องระเบิดศึกในเย็นนี้นะแต่ก่อนที่จะระเบิดศึกClash of Titan ได้ผมจะต้องการอีก1แต้มนะผมที่จะเข้าไปแลกเล่นนะผม <laughs> ยังขาดอยู่1แต้มว่ะทุกคนทีแรกว่าจะตีเช้านี่เลยแต่ว่าสงสัยคงจะยากนะผมว่าเจอแพ็คแบบเดือดเดือดทั้งนั้นเลยไม่มีแพ็คแบบ ผ่อนตนเลย <laughs> เรียกว่าแพ็คแบบโอ้โห วิญญาณหลอนเลยทีเดียวแพ็คก็เช้านี้ก็จะมี JW นะผมแล้วก็มี การ์ดทองนะผม4ยก ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เห็นแวบๆนะผมแล้วก็ แพ็คใหม่นะผมเป็นแพ็คพิเศษนะสำหรับเจ้าสัตว์น้ำทั้งหลายนะก็จะเปิดให้ดู ลีกพรุ่งนี้นะผมจะระเบิดศึกแล้วคงโกซูแคทนะผมอย่าลืมเข้ามาตีกันนะเพราะว่าม่วงทองวิบวับรอคุณอยู่นะ สำหรับใครที่แบบว่าเป็นผู้เล่น 1% ของผู้เล่นทั้งหมดนะ rank Dominator รับไปทันทีเลยนะกงโกซูแคทแถมปลดล็อกนะผมอัตรา drop แบงค์500 500 500โอ้ยเยอะจัดๆเลยทีเดียวถามว่าลีกนี้ผมเข้าไปตีไหมตีแน่นอนนะผมเพราะว่าศักดิ์ศรีไง ก็มีแพ็คพิเศษเข้ามานะผมคือแพ็คนี้ซึ่งผมจะไม่เล่นนะผม Survival เนี่ยเพราะว่ามันแกล้งเราจะจัดเลยนะมันให้เราใช้น้ำนะผมเพื่อสู้กับนุกนะผมแล้วดูนุกเลย <laughs> ดูนุกแต่ละตัวดิโอ้โหแล้วเราจะไปไหวเลยเนี่ยเจอตัวแรก 4,100 เข้าไปก็โอ้โหน่าจะแย่เลยนะอ๋อนี่โทชีอาชีรัตนั่นแหละโอ้ยแย่จัดๆเลย <laughs> ไอ้ไม่ได้อย่างงี้เด้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวผมจะไม่เข้าไปเล่นนะสำหรับแพ็คนี้นะต่อให้แจกการ์ดดีแค่ไหนนะเพราะว่าผมรู้เลยว่าผมสู้ไม่ได้นะผมโอเคก็แพ็ค power ในโดน้ำเดี๋ยวก็เอาไว้ก่อนนะผมเพราะว่ามัน Clash of Titan มันสำคัญว่ะเพราะพรุ่งนี้ลีกจะเปิดแล้วนะ <laughs> พรุ่งนี้ลีกจะเปิดแล้วนะดังนั้นเราต้องซัดตั้งแต่วันนี้แล้วนะถ้าเอากันจริงๆนะผมผมจะเล่นเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกันJW แล้วกันนะผมเพราะว่ามีแค่3ยกเราจะเสียไดโนเสาร์น้อยหน่อยในการที่จะตี JW ในเย็นนี้นะผมมาลุยกันดีฝ่านะผม ดูข้างในดิมึงจะโหดหินไปไหนวะเนี่ยโอ้โหดูดิทั้งเลือดทั้งพลังโจมตีนี่มันแข็งแกร่งกว่าตัวที่ผมมีนะผมดูดิขนาดอันดับสุดยอดของผมนี่ยัง ไม่สู้ไม่ได้อะ <laughs> พูดเลยสู้ไม่ได้ดังนั้นก็ต้องใช้เทคนิคกันซะหน่อยนะ ไม่ได้จริงๆโอ้โห นะช่วงนี้ถ้าขาดเจ้าพวกนี้ไปเนี่ยผมสู้แพ็คไม่ได้เลย <laughs> เพราะว่าไปอัพโกงโก ซูคัสนี่ให้เป็นโอ้โห มันก็เลยแบบว่าโอ้โหแพ็คแข่งจัดๆเลยทีเดียวไปอัพมันจนแบบว่ามันเป็นที่สุดแล้วก็เหนือคนอื่นไปนะผมเหนือตัวอื่นๆไปนะผมในแพ็คผมนี่ก็เลยแบบว่าร้ายกาจอำมหิตสุดๆเลยทีเดียว เดี๋ยวพอมันเปลี่ยนน้ำมาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะใช้นุกนะผมเฮ้ยเราไม่ได้ว่ะเราต้องใช้น้ำนะมันถึงจะเปลี่ยนมา ถ้าเนื้อนี่มันอาจจะไม่เปลี่ยนมาเอ้ยมันอาจจะเปลี่ยนมาก็ได้เชื่อแด้ เราต้องใช้นุกนะใช้นุกใช้นุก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 ต้องนุกทรงพลังเลยว่ะโอเค แล้วนุกเสร็จแล้วเราก็ต้องมีน้ำนะผมน้ำนี่ต้องมีเลือดด้วยนะถ้าไม่มีเลือดนี่สงสัยจะเอาไม่อยู่นะผมโอเคน่าจะได้แล้วแหละมาลุยได้ไหม เล็งก่อน <laughs> เล็งก่อนจะลุยได้ไหม ผมว่ารับสักทีหนึ่งก็น่าจะพอแล้วโอเคมาลุยกันดีฝ่ายนะครับผม อ่ะเลือกไปอย่างเงี้ย <laughs> ดูดิว่าจะสู้ฝั่งนู้นได้ไหมอยากจะรู้เหมือนกันถ้าไม่เปลี่ยนตัวมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวไปก็ได้นะผมเพราะว่า <laughs> ฉันจะขย้ำให้หมดเลยไม่สนใดๆทั้งนั้นเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะผมโอเคขอถือว่าเขาได้เปรียบตรงทั้งเลือดทั้งพลังโจมตีเราไม่มีน้ำสามจิ๋วไง <laughs> ถ้าเรามีน้ำสามจิ๋วก็สวยหรูแต่กี้มันโจมตีเราเท่าไหร่วะ2ไหมใช่2 2ลืมอีกแล้วเหมือนเมื่อวานเนี้ย shotting for you <laughs> เรียกว่าตายทันที เรียกว่าแพ้ทันตาเห็นเพราะจำ stack ฝั่งตรงข้ามไม่ได้มา เก็บครบแล้วนะผม stack <laughs> มาเลยเจ้าทีเล็กบันแช็กผมอยากเห็นท่าไม่ตายมันมากเลยตั้งแต่ผมเจอกับมันมาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นมันใช้ท่าไม่ตายเลยดังนั้นก็เลยแบบว่า อยากจะเห็นไงว่ามันจะบานไหมมันจะบานแฉ่งไหมนะมันจะเหมือนกับ ตัวที่มันผสมมาหรือเปล่านะบานแฉ่งนะเจน2มานั่นเจน2มาหรือเจนแรกไม่รู้โจมตีใส่โอเค งำเรายังอยู่นะผมเสร็จโกแล้วทีนี้ ดูออฟสปูน ออฟสปูนมี1,691อุ้ยเยอะกว่าเลือดเราหน่อยนึงชิบหายแล้วป้องกันไม่อยู่ <laughs> ป้องกันไม่อยู่เลยอ่ะโจมตี1โจมตี2โจมตี3อุ้ยยังป้องกันได้นะป้องกัน4นะผมเฮ้ยจริงป้องกัน3ก็พอลืมไปเพราะเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาโอ้โห เสียไป stack หนึ่งเสียใจจัดๆจริงป้องกัน3ก็ได้อ่ะบะโถเอ้ยลืมคิดไปป๊อกไม่ได้อย่างงี้ดิโอ้โหโยดอนโจมตีเลยทีเดียว เอ้ยอย่างนี้ก็สบายเราดิโจมตี4 1 2 3สบายนะผมแล้วก็เก็บไว้ให้เพื่อน1โอเคชนะแล้ว <laughs> ชนะแน่ๆนี่แน่ไม่เปลี่ยนตัวมาก็ไม่เป็นไร โคนแม่งให้หมด <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ดิ มาเลย ถึงฉันจะไม่สวยเท่าแกเอ้ยแต่แกสีหมองๆนะแพ้แน่ๆอาการมันบอกว่าแกจะต้องแพ้เพราะสีมันหมอง <laughs> เพราะฉันแข็งแกร่งที่สุดยังไงล่ะ โจมตีถึงไม่ถึงได้อะโธ่แค่นี้ไม่ถึงไม่ได้ยังไงอะจิกมันนกยักษ์วิฆาต นี่นะ 5,000 กับ 71เสี่ยวเหมือนกันกลัวไม่ถึง <laughs> เรียบร้อยไปแล้วนะผมโอเคยกแรก ให้ไม่ได้อย่างเงี้ยสิ75นะผมแล้วก็เด็กดื้อโอเว่นไปจัดการหน่อยเด้โธ่ สถานการณ์ตึงเครียดจัดๆยกนี้ค่อยเล่นง่ายหน่อย <laughs> ยกนี้ค่อยเล่นง่ายหน่อยเราก็ต้องเอาพืชไปสักตัวหนึ่งนะผมซึ่งพืชเรามีเยอะแยะโธ่เชื่อเด้ เราต้องเอาพืชแบบว่าที่เก็บ stack ได้ด้วยนะผมเพราะว่าดูดิ 5,000 กว่า 6,000 เลยเดียว <laughs> เยอะไปไหนเนี่ยเลือดพวกมึงเนี่ยผมจะเอาโดโดไปนะผมแล้วก็พอมีโดโดเสร็จแล้วก็ เราจะต้องมีน้ำสินะ น้ำไปล้ม ไม่ไหวเลยจริงๆอินโดมินัสเร็กซ์ <laughs> แม่งโหดเกินไปละ gen 2นะผมเอาตัวนี้แหละเราต้องมีเลือดหน่อยนะผมไม่งั้นเดี๋ยวโดนขยี้ง่ายๆนะแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ต้องมีพืชว่ะ พืชนี่มันต้องแบบ เจ๋วแน่เลยนะถ้าไม่เจ๋วแน่นี่ ล้มไม่ได้นะผมเอาตัว signature ของผมไปเลยก็แล้วกันนะผม ดาโคเซราท็อปนะผมน่าจะ OP แล้ววะ นะ 5,000 กับ 6,000 ไปลุยกันดีกว่านะผม มา <laughs> โมโนดอท ชื่อเรียกยากเหลือเกินมาเลย ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นเพราะว่าเราสัญชาตญาณเดียวกันเป็นนกเหมือนกันนะผม <laughs> แต่มันนกกินเนื้อเรานกกินพืชไงเรื่องมันมีเท่านี้แหละโอเคเปลี่ยนมาแล้วอินโด มินัสเร็กซ์ โอ้ยโจมตีหนึ่งโดนก็ให้ตาบตายไปตัวหนึ่งสีน้ำตาล <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เลยมึงฆ่าตัวสีน้ำตาลเหมือนกันเหรอฮะตัวมึงก็สีน้ำตาลเหมือนกันเนี่ยไม่ได้อย่างงี้เด้ ร่างแรกมันจะออกดำกว่านี้นะผมเชื่อเลยมันมีสีเหลืองมาพาดไงเอ้ยโอเค ยังอยู่ได้ผมว่า ร่าง gen 2เนี่ยผมว่ามองค่าเขมียนเกียงโหดกว่า gen แรกนะผมจำมาแกนะผมแต่ว่า gen แรก damage เยอะกว่าป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะโจมตี3ตายดิครับอาการนี้ ไปอีกตัวหนึ่งโดโดมา <laughs> เหลือแค่นี้ก็พอแล้วในการที่จะจัดการแก ตายซะ1 2 3ฉันดักซุ่มรอแกมาอยู่นานแล้วอย่าอยู่เลยอินโดนี่นะกล้ามาใช้อินโดเลเวล31ใส่ฉัน ดีที่มันไม่เลเวลเกินก็ดีแค่ไหนนะ <laughs> ตัวนี้ 2,500 เลยเอามากกว่าเลือดเราอีกโจมตี1เราก็ไปแล้วเนี่ยเช็คบิลเลยโจมตี3เหลือ1นะผมโอเค <laughs> เหลือ1เดี๋ยวดูโดโด้ก่อนเล่นได้ไหมมีเพิ่มไหมไม่เพิ่มตัวคิดดู <laughs> บักก็ให้มันน้อยๆหน่อย มา เมื่อกี้มันเหลือ1นะจำไว้นะผมโจมตี1โจมตี2 3 4นะผมแล้วก็1,000เหลือ500ป้องกันให้สุด max นะผมโอเค นี่ไงเหลือ1ใช่ไหมไม่น่ากัดเข้าให้ เรียบร้อยลงไปนอนกอง <laughs> ออกมา ก็มันไม่เหลือไว้ตัวหลังนะผมดังนั้นเราก็เลยง่ายหน่อยมาเลย <laughs> เพกเซา เพลาเพกเซาเพกเซาอะไร <laughs> เพลาเพกเซาโจมตีเข้ามาไม่เป็นไรโอ้โหตัวมันรู้สึกว่าจะใหญ่กว่าตัวเราด้วยซ้ำแต่ว่าเรามันโหดฝ่าโหดด้วยชนะธาตุเนี่ยเรื่องมีแค่นี้โดโดรับหน้าไปก่อน <laughs> ยังไงฉันมีโดโดฉันชนะแน่ๆเอาเด้เมื่อวานก็เห็นมาแล้ว อนุภาพของโดโดโจมตี3โดนอีกแล้ว <laughs> โดนจุกๆโดโดไปแล้วมันเหลือ1นะผมแต่ว่าก็ ทานไม่อยู่แล้วแหละหนึ่งๆอะไรมงมันเลย เช้านี่เดือดแต่เช้าเลยให้มันได้อย่างงี้สิ Cat of Titan ต้องมานี่นะโอ้โหมงไป2ทีอะเลือดกระจาย ชนะแล้วนะผมนี่ต้องโชว์เท่กันมั่งนานๆที สำหรับเจ้าดาโคเซราทอปนะผมสุดจัดเลยจริงๆอ่ะผมก็ได้มาจากลีกแหละสารภาพตรงๆเลย <laughs> เรียกว่าเก็บมาจากลีกเลยทีเดียวโอ้โหอันนี้เล่นยากนะถ้าเอาจริงๆเราจะต้องแบบว่า เล่นยากว่ะต้องไม่ให้มันเปลี่ยนตัวหนีวะนะแล้วเอาน้ำจัดการ แล้วก็เอาพืชไปจัดการมัน2ตัวโอเค <laughs> เจอดาโคเซราทอปเหมือนกันแต่ว่าคำนวณแผนมาเรียบร้อยแล้วเราจะต้องหา พืชสักตัวพืชสักตัวพืชสักตัว ผมเอาโรดิกัสไปกันแล้วกันนะผมมันจะไม่เปลี่ยนตัวอย่างแน่นอนนะผมแล้วก็เอาตัวตึงของผมเลย <laughs> หมาตัวดอนนะผมแล้วพอจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องเอาพืชสักตัวหนึ่งนะที่ขยี้ได้ทุกตัวเลยนะแล้วก็ เอาหัวสุดไปเลย damage เยอะๆให้มันถล่มทลายไปเลยอ่ะไปลุยกันดีกว่านะผม ไม่รู้ถูกสูตรหรือเปล่าแต่ว่าต้องใช้ได้แหละเชื่อเด็ก <laughs> ต้องใช้ได้ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เลือดเยอะที่สุดในเกมนี้เลยนะผมมี 18,000 แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเลเวลสุดท้ายนะผมเพอร์ชิโลซอรัสป่ะ เพชีกาโลซอรัสนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> เพอร์ชีกาโลซอรัส ป้องกันหนึ่งไว้กัน แล้วหัวมันเป็นโล่เลยทีเดียวเป็นกินเนื้อที่เลือดเยอะมาก เมื่อเลือดเยอะนี่ก็เลยทำให้มันยืนได้นานมากเลยนะผมโรดิกัสของฉันเป็ดพะโล้ไปแล้ว ป้องกัน1 2นะผมเหลือ1โอเค <laughs> แกล้มฉันไม่ได้ง่ายๆเราจะบอกให้ถึงแกจะมีเลือดเยอะยังไงแต่ชีวิตฉันก็มีเยอะมาก จริงอ่ะไม่ได้มีหลายชีวิตมีหลายตัว <laughs> มีหลายตัวต่างหากล่ะนี่นะกูคำรามเข้าไปเจ้าเป็ดน้อยทั้งหลาย ไม่ต้องไปกลัวมันโอ้ยโจมตี5โอ้โหเจ๋วที่สุดตั้งแต่เล่นมามันไม่เก็บ stack ตัวนี้มันคิดว่าเราล้มมันไม่ได้โอเค <laughs> ออกไปตัวที่จะล้มแกอยู่นี่ยังไงล่ะ เต็มตัวเต็มใจซะเถอะเดี๋ยวฉันจะกัดนิ้วโป้งตีนแก <laughs> เอาให้ไม่มีเหลือเลยทีเดียว งับมัน ตามเรียบร้อยไม่งับด้วยเอาหัวตีซะงั้นนะผมตายแล้วเจอตัวแพ้ทางจัดๆเลย เซล ซิโมโนดอนนะผมเซลอะไร <laughs> มาเลยไอเซล <laughs> อุ้ยมันไม่กล้าโจมตีว่ะอย่างนี้ก็ได้อะเด้อันแน่เก็บ stack ไว้ก่อนอุ้ยมันเก็บ stack ไว้1แล้วมี5แล้วว่ะอุ้ย มันกลัวล้มเราไม่ได้ไงตะเกียมันกลัวเราป้องกันไงทีนี้มี5โจมตีแน่โอเค ตายนะผม ดูดิโรดิกัสตัวเพิ่มไหม โรดิกัสตัวเพิ่มว่ะโอเค แต่เพิ่มขึ้นมาบวกเลยโรดิกัส โชว์ความเก่งกาจของเราให้มันได้เห็นซะหน่อยว่าเราเก่งขนาดไหน ได้ไหมได้อยู่นะผมแล้วก็เหลือ1โอเคตายโจมตีด้วยท่าไม่ตายนี่แน่จิกก็ให้มันจะจัดตายซะโอเคลงไปนอนกอง <laughs> มาเหลือแกตัวสุดท้ายแล้วสินะ ดาโคเซราท็อป วัดใจกันโจมตี2เอ้ย ยังอยู่ได้ <laughs> ถึงเหลือตัวเดียวก็ยังอยู่ได้โจมตี5ล้มมันได้ไหม ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าโจมตี5จะล้มมันได้เพราะว่ามีแค่200เท่านั้น <laughs> มาเราไม่ชนะธาตุไงพูดเลยถ้าเกิดตะเกียชนะได้แน่ นะเพราะตะกี้มันนกไงนี่มัน เหลือ1นะผมโอเคไม่เท่าไหร่ <laughs> มาฉันรอแกมานานแล้วด้วยตัวนี้จริงๆฉันกะใช้ตัวนี้จัดการแกหมดเลยแต่โรดิกัสรู้สึกว่า แผกฤทธิ์นะผม <laughs> มีพิษสงเหรอเรียกมีพิษสงมีพิษร้ายตายซะ เมื่อเพื่อนทำให้อย่างนี้เราต้องจัดให้สุด กระเด็นกระดอน ชนะแล้วนะผมด้วยหัวแดงของเรานี่เอง <laughs> ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะผม700รอผมอยู่ <laughs> ผมจะเปิดได้700อ่ะบ้าบอที่สุดขอ 1,500 กันแล้วกันขอไม่เยอะอุ้ยได้850ก็ยังดีกว่า700อ่ะ <laughs> โอเค JW 850นะผม แล้วก็950อย่าไปเปิดนะผมเคยทำให้น้องๆ FC ดูแล้วนะเปิดแล้ว Clash of Titan ในที่สุด <laughs> โอ้โห มันจะเปิดได้ของผมนี่เรียกว่าของคนอื่นก็ตีกันไม่นานแล้วผมบางคนตีไปเป็นอาทิตย์แล้วนะ500 500รอผมอยู่ <laughs> แล้วเจอกันเย็นนี้นะผมอ่ะสำหรับช่วงเช้านี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะก็ออมกำลังไว้ตอนเย็นๆนะผมเพื่อที่จะสู้ Clash of Titan นะอ่ะพอดีฝ่านะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟย